สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับและวันนี้เรามาในเกม Incredibox นั่นเองครับ และวันนี้ฮะเราก็มาเจอกันใน mod Sprunki อีกแล้วครับ <laughs> mod นี้อีกแล้วหรือเอาละ Incredibox Sprunki มันมีหลาย mod นะครับ และวันนี้ครับ mod ที่พี่จิ๊บจะมาเสนอก็คือ The Lost File นั่นเองครับ The Lost File เนี่ยเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ It's been 3 weeks after the incident ก็คือหลังจาก 3 อาทิตย์นะครับได้เกิดเหตุการณ์ ซึ่งขณะที่ the world used to be full of joy happiness โลกเนี่ยกำลังมีความสุขสนุกสนานนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าเกิดอะไรครับ การต่อสู้ ความเจ็บปวดความมืดมันก็ได้เข้ามาครอบงำโลกและในที่สุดครับ everyone is dead ตายห่ากันหมด <laughs> ตายกันทั้งโลกเลยนะครับ โอ้โห และตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือ The Lost File ครับ โอ้ เอ็งจะตะโกนทำไม โอ้โห น้องๆฮะ โลกได้เกิดความสับสนอลหม่านทุกคนได้ตายหมดครับ และนี่คือนรก The Hell ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เรามาร่วมกันหาสาเหตุไปพร้อมๆกันฮะ โดยในข้อมูล description นะครับ ก็มีชื่อตัวละครและก็คำอธิบายนะ description นะครับ คนนี้ไม่มีชื่ออะไรสักอย่างเลยนะ Who are you แล้วก็ bronze นะครับ color สีบรอนซ์ก็ this was stupidest experience โอเค ใครอยากทราบเนี่ยไปอ่านเอาเองนะ เพราะว่ามี description อยู่นะครับ I think I went to overboard ซึ่งก็จะมีตั้งแต่บีดนะ มีชื่อด้วยนะ Mint นะครับ We did survive from white โอเค น่าจะมีstory ผูกกันไว้นะ เดวิดเนี่ยครับ นี่ โอ้โห Blossom เห็นไหม Gray นะครับ Orange ฮะ My nightmare is now real เฮ้ย ฝันร้าย โอ้โห ไอ้หนูตัวนี้ <laughs> โอเค มันไม่แน่ใจมันจะ spoil นิด ๆ หรือเปล่านะ แต่ถ้าใครไปอ่านดูก็จะรู้เรื่องนะครับ Let's just ignore this one ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> Lavender she is a famous has being musicians นะครับ เธอเป็นนักดนตรีนะ แต่ในสุดท้ายนะครับ she survived from being killed she will อ๋อ รอดตายจากการฆ่าอ้อไหนบอกตายทุกคนไงวะ โอเค Mr. Fun คอมพิวเตอร์ โอ้โห ได้รับ incident snap screen but now it was หน้าจอแตกนะ โอเค เจวินส์ก็ยังอยู่ใช่ไหม Nothing much about my old friend เพื่อนเก่าเนี่ย but often hang on with ใครวะเนี่ย อ่านไม่ออก What's the old times โอเค อ่ะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ beat ไปเลยนะครับ ว่า mod นี้จะ horror ได้ใจไหมและมีน้องๆบางคนนะครับ บอกว่าไม่น่ากลัวนะครับ ที่พี่จิ๊บทำ horror ที่ผ่านมานะ อ่ะ ลองดู mod นี้จะไหวไหม เริ่มตั้งแต่ตัว beat ตัวที่1ฮะ โอเค เป็น beat เหมือนคล้ายๆกับนาฬิกานะ ติ๊กตอก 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 เป็นเสียงนาฬิกาฮะ โอเค โอ้ย โอ้เดี๋ยวทำอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องทำแบบนี้ โอเค ไม่งั้นเสียงไอ้หอนๆนี่มันจะออกมานะ ตัวที่2ครับ กุญแจ ครับ โอ้โห เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอเค เป็น sound ของกลองนี่ครับ เป็น beat คล้ายๆกับออกแบบแนวฮิปฮอปหน่อยนะ โป๊ะ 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ให้หนูมานี่ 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 ยังอยู่เงียบๆนะ เงียบๆ โอเค ตัวที่3ครับ อันนี้เทควันโดหรือเปล่า อ๋อ หรือมวยไทย โอ้ย โดนปิดตา โอเค เสียงเคาะครับ แท็ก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 หมอนี่ไม่รู้โดนอะไรนะ ใครอยากรู้ไปอ่านใน story นะครับ ว่าทำไมถึงโดนปิดตาแบบนี้นะ โอเค โอ้ย นี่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  อ่ะ ตัวถัดไปตัวที่4ปึ๊บ โอ้ หมอนี่ก็โดนปิดตาข้างเดียว <laughs> ลองไงวะเนี่ย โป๊ะ โป๊ะ เป็นเสียง snare กับแฉนะ เป๊ะ ตึก ตึก โป๊ะ ตึก ตึก โป๊ะ ตึก โอเค ตัวถัดไปเป็นเคียวฮะ น่าจะเป็น beat ตัวสุดท้ายแล้วล่ะ ปึ๊บ นี่ไง โอเค เป็นเสียง drum ครับ กลองใหญ่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังพร้อมๆกันครับว่า beat จะร้องยังไงทั้งหมดนะ ไปพร้อมกันฮะ โอเค อ่ะ beat BPM แบบ กลางๆนะครับ middle ไม่ได้เร็วมากนะเพลงเนี่ย เดี๋ยวต้องรอ mix ดูนะครับว่า จะออกมา น่ากลัวขนาดไหนนะครับ แต่ดู skin แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะ เหมาะกับน้องๆที่ขี้กลัวนะครับ <laughs> โอเค แต่ไอเสียงนี่มันหลอนจริงว่ะ เออนะ เสียงโลกแห่งความตายเนี่ย อ่ะ ถัดไป เป็นเอฟเฟกต์ฮะ มาแล้ว โอเค เกล มาหลอนอะไรกันตอนนี้ โอ้ ไอตัวนี้มันหลอนตัวเองตลอดเวลาเลยเนี่ย นะ อ่ะเป็น sound bass synth ครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค มาอยู่นี่ เงียบๆตัวถัดไป สีเขียว เหมือนดวงตากำลังร้องไห้ฮะ อ่ะ คล้ายๆจะเป็นเสียงแชร์นะ คล้ายๆจะเป็น snare ด้วยแต่ว่ามันเป็นสไตล์แบบอิเล็กทรอนิกส์ทำขึ้นมานะครับ โอเค ไอ้หนู ลงมา อยู่นี้ อ่ะ ตัวถัดไป ปุ๊บ เฮ้ย โอ้ ตัวนี้มัน มีแต่ ปาก โอ้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันผีซาตานหรือเปล่าวะ หรือว่าไอ้หมอนี่ที่มันไล่ฆ่าทุกคนนะ EQ everyone มาเนี่ย โอ้โห ดูดิ ลูกตามีดวงเดียวครับ แล้วก็อ้าปากไล่กินคนอื่นหรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ นะ แต่ก็อย่าไปสู้ต่อกรกับมันเลยฮะ ตัวที่4ของเอฟเฟกต์ หมอนี่ถูกฆ่าแบบเลาะกระดูก โอ้โห โอ้โห ยังเหลือเสียงอยู่ โอเค เหลือแต่ลูกตาที่ขยับได้ฮะ โอ้ เฮ้ย ใช้ได้ตัวนี้ ออกแนวหลอนๆหน่อยฮะ มา เอาละตัวสุดท้ายของเอฟเฟกต์แล้ว เอา หลอดไฟ เฮ้ย อันเนี่ย โอเค เป็นการเปิดหลอดไฟฮะ เฮ้ย เจ๋งว่ะตัวนี้ชอบชอบชอบ มา ลองมาฟังเอฟเฟกต์ทุกตัวกันครับ เฮ้ย มีรัวไฟ โอ้ย ตกใจไอ้บ้า เฮ้ยเสียงดีว่ะ sound ดีว่ะน้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีใครอยู่นี่ เฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นน้องๆมันมีใครยืนอยู่ที่ ไฟครับตอนไฟกระพริบอ่ะ นั่น นั่นรัวรัวฮะโอ้ เฮ้ยเอฟเฟกต์ดีว่ะ ดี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  mod นี้เสียงดี และโอเคเราไม่เงียบเหงาครับมีเสียงนรกอยู่ต่อไป เมโลดี้ตัวที่หนึ่ง จัดไปฮะ โอ้ เปียโนฮะ หมอนี่ Mister Purple หน้าเบี้ยวอยู่นะดวงตาน่ะ เป็นเมโลดี้เปียโนครับเพราะๆนะ มานี่ หุบปาก ตัวถัดไป เหมือนเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อต้นไม้ บาวดี้ เป็นเสียงเปียโนเหมือนกันครับเป็นคอร์ดเปียโนนะ ไม่แน่ใจว่าไอ้รูปนี้หมายถึงอะไรไปอ่านใน story ได้นะครับ มีอยู่นะ ไม่รู้ใครโดนลักพาตัวหรือโดนฆ่าหรืออะไรสักอย่างนะ เป็นการเคลียร์ เล่นคีย์เล่นคอร์ดนะครับของเปียโนนะ ถัดไปเฮ้ยตัวนี้อะไรวะ เหมือน Black เลยว่ะ เฮ้ยจริงด้วย Black โอเคแต่เป็น Black ในร่างธรรมดาครับไม่ใช่ Black Horror นะ เป็น synth ครับ Electronic Synth โอเค Black นายหลบไปก่อนนะ Black โอเค คือไอคอนมันใช่แหละมาคนนี้หญิงสาวผู้รอดภัยฮะ ดูซิน้อง ฮะ โอเคเป็นเครื่องสายครับ กีตาร์หรือเปล่านะ อือหือ โอ้เมโลดี้แบบออกแบบแนวเศร้าๆหน่อยนะฮะ เฮ้ยพี่จิ๊บชอบนะ เพลงมันไม่ได้ hard อะไรมากนะครับ มาตัวสุดท้ายของเมโลดี้มา โอ้ black and white โอเค มาเป็น sound ดิจิตอลฮะ เฮ้ยแต่เพลงดีนะเพลงเขาดีนะ ลองฟังพร้อมๆกันครับ เมโลดี้ เฮ้ยเสียงดีว่ะ เฮ้ยทำดีว่ะ เขาเรียกว่าในภาษาดนตรีก็คือเรียบเรียงนะครับเรียบเรียงเสียงดนตรีได้ดีนะ ใครชอบฮะ เมโลดี้แบบนี้ ดูดีเลยนะ อ่ะ โอเค สุดท้ายเลยครับก็เป็นเสียง voice นั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองไล่ไปดูครับ Mr. Fun คอมพิวเตอร์จอแตกของเราจะเป็นยังไง มาดูกัน Everything is not real. Everyone is dead. ฮะ All of this is simulation เฮ้ย ทุกอย่างเป็นการจำลองขึ้นงั้นเหรอ พวกมันกำลังมองเราดูอยู่ฮะ เฮ้ย เป็นการจำลองสถานการณ์นี้เกิดขึ้น เอาแล้ว เฮ้ย เจ๋งว่ะ สตอรี่ดี เออ ซ้อมตายก่อนแล้ว อ่ะ ลงนรกไปซะ <laughs> ตัวถัดไป น้องบลูฮะ เฮ้ย ไม่ออกไปดิ บลูก็ยังเหมือนเดิมนะ เขาคนนี้ก็ยังร้องเพลงเหมือนกับบาทหลวงเหมือนเดิมฮะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ๊ะ เป็น voice ที่ออกเป็นเมโลดี้นะ <laughs> เอาละตัวถัดไปครับ โอ้โห ไอ้น้องนี่มันปลั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นรอยเป็นปลั๊กที่เสียบปะวะ แล้วก็หัวหายไปครึ่งหนึ่งฮะ โอเค แต่แอนิเมชันก็ทำดีนะ น้องน่าจะโดนอะไรหนักพอสมควรนะ ท้องโดนควักออกไปเลยเนี่ย เหลือแต่กระดูก เออ อ่ะ เอาละตัวรองสุดท้ายแล้ว อันนี้เหมือนดัมเบลเลยวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ มิสเตอร์งูใครวะ หมอนี่ เฮ้ย ไอหมอนี่อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ เฮ้ย หรือมันจะเป็น AI วะ ที่มันฆ่ามนุษย์ทั้งหมดฮะ ตัวนี้ไม่มีข้อมูลเลยนะ เฮ้ย เสียงอย่างดีอะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเป็น voice หรือเปล่านะ แต่ว่าเราจะลองเปิด 4 ตัวก่อนแล้วกันนะ เพราะปกติ voice มันมี 4 นะ โอ้โห โอเค เสียงเพลง horror มากฮะ คอร์ดแบบว่า คีย์ก็ไม่ได้เข้ากันด้วยนะ มันเป็นคีย์แฟลตนะครับดูดิ โอ้ยเจ๋งว่ะ อ่ะ ขออนุญาตนะ เอาล่ะ โดยปกติแล้วตัวสุดท้ายนะครับ มันน่าจะเป็น dark นะ แต่พี่จิ๊บไม่แน่ใจว่าเขาจะทำ แยก story ออกไปเป็น horror เป็น dark mode อีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวสุดท้าย โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้ เสียงน้องดูแบบมีความหวังฮะ เป็น synth คีย์บอร์ดนะเนี่ย น่าจะเป็นเสียง voice นะ ถ้างั้นลองเอาไปรวมดูกับทุกตัวดูซิ จะเข้ากันมั้ยวะ โอ้ไม่น่าเข้า โอเค น้องคนเนี้ยทำเสียงมีความหวังครับ แต่คนอื่นนี่คือเสียง แห่งความเศร้าอ่ะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เราไล่ทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง mix ดูนะว่า เราจะรอดพ้นจาก นรกแห่งนี้ from the hell ได้ยังไงนะครับ ไปดูกันฮะ ไล่จาก beat ก่อนแล้วกันนะ เอา beat ใส่ทุกตัวก่อนครับ มา come on โอเค เสียงมันค่อนข้างจะซ้ำกันอยู่นะ อ่ะ ประมาณนี้ละมั้ง น่าจะ beat ประมาณนี้ เดี๋ยวลอง อันนี้มันเสียงมันค่อนข้างจะซ้ำกัน อ่ะ ลองดูครับ เอฟเฟกต์ ดูสิ อันนี้เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ มันเป็นตัวที่ทำให้เสียงมันแบบ โหดเกินไปนะครับ เราใส่เบสเข้ามาแล้วนะ ทีนี้เราลอง mix เมโลดี้ลงไปฮะ อันนี้คือ คอร์ดนะ เฮ้ยได้อยู่นะ ตัวนี้จะเป็นเมโลดี้นะครับ ตัวนี้ก็กดคอร์ดธรรมดา นี่เสียงมันไม่ค่อยเข้ากันนะ ใส่ black เข้าไปหน่อยดิ เฮ้ยได้ โอเคครับพี่จิ๊บ mix ประมาณนี้นะสำหรับ The Lost Files นะครับ Incredibox Sprunki นะครับ The Lost File นะครับ mix ได้ประมาณนี้นะสำหรับใครนะครับ ที่อยากได้ความโหดความหลอนใส่พวกนี้เข้าไปครับ นี่ แบบเนี้ย รับรองหลอน นะครับ มีอยู่2ตัวที่แบบโหดนะ ใครอยากได้เสียงร้องแบบ โหดร้ายอ่ะ แต่มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอก มัน <laughs> เป็นเสียงตะโกนโหดร้ายอย่างเดียวฮะ เอ้ยไอ้นี้ได้ว่ะ ไอ้นี้ได้ feel ว่ะ นะ ใครชอบ feel โหดๆฮะ โอ้โห แต่ว่ามันจะคุยไม่รู้เรื่องอ่ะคุณฟังแบบนี้ดีกว่าได้คุยกับน้องๆหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับ mod นี้นะครับใครชอบเดี๋ยวพี่จิ๊บแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็น Incredibox ใน Project Scratch นะครับ The Lost File นะครับ Sprunki มีอีกหลาย mod มากนะครับเพราะน้องๆขยันสร้างกันจังเลยนะช่วงนี้นะครับ <laughs> โอเคหากใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับกับเรื่องราวของ The Lost File หลังจากนี้โลกของเราจะเป็นยังไงอยู่ที่มือของน้องๆแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน หลังจากที่โลกนี้ ได้กลับคืนมาอีกครั้งนึงครับ